ผู้ชมมาต่อเนื่องข่าวนี้กันเลยดีกว่า เราทุกคนมีฝัน
ค่ะ
ฝันที่อาจจะไม่เป็นฝัน
ว้าว
แล้วฝันก็ไม่เคยเหมือนกันเลย
อ้าว
เอาตื่นเถอะถ้างั้นน่ะ
จริง <laughs> คุณเบิ้ล ปทุมราชล่าสุดนะคะ
อ๋อ
เผยความลับกับเรา เป็นความฝันที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
ว่า
ยังไง
เพราะเขาบอกกับเราว่า
เออ
อ้าย
อา
อ่ะพูดพูดกับแจ๊กกะลีนเอื้อยเอื้อยเอื้อย
เอื้อยเอื้อย อันนี้เอื้อยพี่สาว
ลืมลืม
พี่สาวเอื้อยเอื้อย
เอาเอาจั่งใดเอื้อย เอื้อย
เอื้อย
เออ
ผมอยากสีโดนพี่เคลลี่ถีบอ้าวฉันก็
อ้าว
งงเฮ้ยจริงเหรอทำไมเบิ้ลอยากโดนพี่เคลลี่ถีบค่ะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ เป็นเรื่องจริงที่เล่าจากปากของของอ้ายเบิ้ล ปทุมราชเออนะคะ
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคู่นี้เขาได้เล่นละครด้วยกันค่ะ คือในเรื่องเนี่ยเขาเป็นแบบคู่อริกันค่ะคุณผู้ชมแล้วด้วยความที่เบิ้ลเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพี่เคลลี่
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเล่นคมแฝกอ่ะ
อ
โอ้โ
แสน
า
ฮ
ราชสีห์อ่ะโอ้
เฮ้ย
เขาเลยมีความฝันว่าสักวันหนึ่ง
อา
ขันได้เล่นละครอยากสิโดนไอแสนราชสีห์กระโดดถีบสักเทือ
อืม
อ
แม่นบ
บอ่กจังสั้นค่ะคุณผู้ชมแล้วใครจะไปคิดว่าฝันนั้นกลายเป็นจริงค่ะเมื่อในละครเรื่องใหม่มีซีนที่พี่พี่เคลลี่เ
า
ค่ะ
ค่ะ
ตะต่อยปล่อยพลังแล้วก็กระโดดถีบไปเลย
อุ๊ย ฝันที่เป็นจริง
แล้วความฮาคือพอพี่เคลลี่ถีบคุณเบิ้ล
ค่ะ
ปทุมราชไปกองกับพื้นนั้น
เป็นไง
เออ
น้ำตานองหน้าทุกคนตกใจ
เจ็บเหรอ?
เป็นหยังเจ้าเป็นหยังเบิ้ลบอกว่าโอ้ย
เออ โอ๊ย
ผมมีความสุขหลาย
<laughs>
happy
เออ
ฝันขาเป็นจริงแล้ว
เออ
ในที่สุดก็โดนแสนราชสีห์พันถีบแล้ว
เออ
โอ้ยไปฟังเสียงทั้งสองท่านเลยค่ะ
วันแรกที่ต้องถีบเขาเขาบอกพี่เคลลี่ วันนี้เป็นในแบบความฝันของผมเลยที่จะได้แสนราชสีห์จากคมแฝกมาถีบผม เขาดูละคร
ติดตามผลงานพี่เคลลี่
ใช่เขาติดตามละครบู๊ผมมาหลายเรื่อง
โอ้พี่เคลลี่เป็นคนที่แบบ เราเห็นหน้าเขาเราก็เกรงในบารมีอยู่แล้ว
อ๋อ
เล่นกับพี่เคลลี่ทีไรฉากนั้นผมเหมือนผมเป็น stand-in พี่จาพนมอ่ะ
เขาอันนี้ไงคมแฝกมาก่อน
ใช่เขาโอ้แต่ว่าดีใจครับได้ประสบการณ์จากพี่เคลลี่เยอะมาก
เห็นไหมยืนยันว่าดีใจมาก
เออ
อยากที่โดนถีบ
ค่ะ
รู้สึกมันมีความสุข
ตลอดเลย ใช่แสนราชสีห์เนี่ย
เออ เอ อ นะคะ <chuckles>
แบบนั้นเลย
มีความฝันแบบนี้บ้างไหม
อะไรนะ
มีความฝันแบบ
เอื้อยหรืออ้ายก่อน
อ้าย เอ๊ยเอื้อย
อ้ายเอื้อย
ๆ
เอื้อย ๆ <laughs>